ในส่วนของเอ่อเนื้อที่เอามาตุ๋นนะคะผิงถามย่าๆแล้วเขาบอกว่า มันก็จะมีส่วนที่เป็นเนื้อเศษอ่าเนื้อเศษคำว่าเนื้อเศษคือเนื้อที่เขาตัดแต่งจากเอ่อส่วนที่ อ่าสวยๆค่ะ แล้วก็มีพวก เครื่องในเครื่องในก็จะเป็นบางทีก็ได้ปอดได้อะไรมา แล้วก็มีพวกแบบ เอ็นอ่าเอ็นเอ็นนี่คือมีอยู่แล้วนะฮะอันนี้คือกำลังตุ๋นนะ บางทีก็ได้เอ่อ หำหมูมานี่นี่นี่หำหมูเอ้ยไม่ใช่หำหมูนี่ หำหำวัว <laughs> แล้วเป็นเนื้อติดมันนะคะที่เอามาตุ๋น แล้วก็มีอ่าบางทีก็มีดูกอ่อนกรึบๆ นี่คือกำลังตุ๋นก็คือต้มในน้ำซุป อ่าสักระยะหนึ่งให้มันสุกเอาเป็นอ่าไปตุ๋นน้ำซุปก่อนแล้วค่อยเอาเอาขึ้นมาหั่นหั่นแล้วก็มาตุ๋นข้างนอกอีกทีหนึ่ง ตุ๋นไฟ นี่ เนี่ย มันบางทีก็มีเนื้อบางอ่าแล้วแต่วันนะ เขียงเนื้อเขาจะเป็นคนจัดมาให้ เหมือนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานจะได้เนื้อค่อนข้างที่จะเยอะ วันนี้ก็จะเป็นนี่ทั้งมีทั้งเอ็น อันนี้คือตุ๋นยังยังไม่เปื่อย นี่นี่เอ็นเอ็นเอ็น เอ็นแก้วดึกดึกเอามาก็เอามาหั่น เนื้อติดมันก็มีนะฮะ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า มันก็จะเป็นกรึบๆอ่ะใบพายเหรอโอ้ไม่ใช่อะไรอ่ะ นี่ เครื่องตุ๋นยาจีน มีกี่ส่วนคะเนื้อ
มีทุกส่วน
มีทุกส่วนเห็นไหม กำลังตุ๋นนี่
เปื่อยเลย
กระดูกอ่อนก็มีก็มายังไม่เปื่อยเท่าไหร่
เปื่อย
เปื่อยแล้วเหรอ
มันนุ่มนิ่มนะ
มันก็นุ่มอยู่ นี่ นี่ค่ะหนึ่งหม้อ อันนี้ก็จะมี ส่วนมากก็จะเป็นเอ่อทั้งก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วก็กะเพราด้วยนะคะ หมดนี่ประมาณกี่โลแม่เนี่ย สี่กิโลนะนี่นี่ดู ถ้าเปื่อยเกินไปมันก็จะยุ่ยๆมันก็จะไม่ได้เคี้ยว
ไม่อร่อย พอดีแล้วนะ
พอดีกำลังสวยเลยใช่ไหม นี่นี่ค่ะ มันมีหลายส่วนนะเขียงเนื้อเขาเป็นคนจัดมาให้
เส้นเอ็นนะ ลอกออกจากเนื้อ
<laughs>
ถ้าเอาเนื้อล้วนๆมันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยใช่มันก็จะฝืดๆคอหน่อย
บางวันเขาก็ให้เนื้อล้วนๆมา
มันแล้วแต่วันนะบางวันก็ได้เนื้อเยอะบางวันก็ได้เนื้อน้อยหำหำง่วกับมีพี่น้องเอ้ย
บางทีก็ได้ตัวเดียวอันเดียวให้
เออนั่นแหละเขาเรียกเขาเรียกตัวเดียวเดียวใช่ไหม เนี่ยค่ะอันนี้ขอบขอบเนี่ยเขาเรียกอะไรแม่
ไหนอะ
ขาวๆนะเออนั่นแหละ
เอ็นบ่เอ็น
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่ขาวๆที่เป็นเป็นแบบเนี้ย
ไม่รู้มันเส้นเอ็นมันเอ็น
เขาเรียก อ๋อเออ
ไม่รู้อะไรมัน
กินแล้วก็ติดฟันดีดีเออ
พังผืด
กินแล้วก็ติดแขวดีดีนี่แหละจ้า
บางทีก็ได้เอ็นแก้ว
เราตอบไม่ได้นะว่าใช้เฉพาะส่วนไหนเพราะว่าแต่ละวันได้มาไม่เหมือนกันเขียงเนื้อเขาเป็นคนจัดมาให้นะแต่
เขาก็เอาแบบสวยๆนั่นแหละให้
เออแต่ว่าสวยทุกทุกวันอร่อยทุกวันนะคะ
เขาไม่เอามันให้เยอะ
เปื่อยบ้างไม่เปื่อยบ้าง
ไม่ไม่ได้หมายถึงว่าพวกไขพวกอะไรอ่ะ
อืม เนี่ยค่ะน่ากินไหมนี่ เรียบร้อยครัวยาย่ายินดีต้อนรับจ้า
มาเลยจ้า
โอเคขอบคุณค่ะคุณผู้จ้าจ้าจ้า อ่าเทอย่างเขาค่ะนี่
ก้อยจ้า
ก้อย ก้อยขมอยู่ป่ะค่ะนี่
ก้อยผม
บื้อขายป่ะค่ะ
กินเอง แต่เฮ็ดขายยานเฮ็ดบ่ทัน
บื้อ อืมก็ได้แซ่บ
น้ำมันวัน
อืมได้เนื้องามๆมากป่ะค่ะนี่
ไหนเนี่ยแม่น้องไล่นะจ๊ะ
อืม แซ่บๆแล้วจ้ามาเด้อจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆตุ้ยอยู่ป่ะนี่ ขมอำลำอยู่ค่ะผมย่างเด้า ขมสู่กาแฟเขาได้ปะ
ผมตายบ่เอาเรื่อง
ผมตายบ่เลยขมสู่กาแฟเขาได้ปะ เลย รับ แซ่บนี่ ดีดีน้องพร แม่นบ่
นี่แหละค่ะความขม
เออ ดีน้องพรค่ะ อันนี้ก้อยแห้งบ่แม่
นี่จ้าฝ้าตั้งโงนค่ะ
ยังก่อ
ฝ้าตั้งโงน
แปลว่าหยัง
มันตั้งเข่าคือแบบว่าขี้ฝ้ามันตั้งเสาเงาเลยนะ
เด็ก เด็กสมัยใหม่บ่รู้นะคะบ่รู้ค่ะ
บ่รู้ค่ะในศัพท์โบราณ
ซับบ่ จะเป็นโบราณให้
ได้มาตั้งแต่บ้านไส้ทุ่งค่ะ
เบยอดีตอ่าอันแม่แม่ครัวเก่าค่ะ
จ้า
ไปกินหลังบ้านนะจ๊ะ
เด้อเด้อเด้อ
เออเวลาเป็นเนื้องามๆมากอยู่พี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่เนื้อเงาๆซะ นี่เนื้อสวยๆนี่วัตถุดิบของเรา ใช่ใช่ อืม นี่ก้อยเคนๆ
ก้อยค่ะก้อยค่ะ
ก้อยเคนๆสีสัน น่าโดนมาก ขมอำลำ นี่โรยหอม แซ่บข้าวเหนียวตุย
ค่ะตั้งงนจ้า
ชาตังุน <laughs> แปลว่าอย่างไงอันนี้ หมูกระเทียมไม่ใส่หอม
บ่หวานบ่ไหวแล้ว
ฉ่ำๆมากหอมมาก ดึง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  กะเพราเนื้อเปื่อย กระเพราเนื้อเปื่อยดึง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  ข้าวผัดหมูสับจ้า ข้าวผัดหมูสับ สี่สิบบาท หมูสับไข่เจียวพิเศษห้าสิบ ออเดอร์นี้ชอบซอสมะเขือเทศ อันนี้ข้าวผัดหมู ออเดอร์นี้ก็เช่นกัน เหมือนกันสองกล่อง ห้าสิบบาท จ้าก๋วยเตี๋ยวบ่หาม แต่มันห่อนก็เลยว่าอยากไป มันมันหนาบ่สูตรลูกเสือบ่โอ้ เอาด้วยข้าวผัด ธรรมดา นี่สี่สิบบาท โอ้ ก๋วยจั๊บมาม่า ธรรมดา ยี่สิบบาท ก๋วยจั๊บมาม่าฮะ เราเน้นน้ำนะเราเราไม่เน้นเนื้อ อันนี้ก๋วยจั๊บหมี่เหลืองน้ำข้น ยี่สิบบาท ธรรมดา อันนี้ก๋วยจั๊บหมี่เหลืองพิเศษสามสิบบาท พิเศษแล้วก็เพิ่มน้ำ มีน้ำมีไข่ ว่าแต่สั่งพี่น้องเอ้ยฝนตกกะส่งคือเก่า ก็ขาเปียกก็บ่เป็นหยัง สั่งมาโลด ฝนตกกะส่งพี่ น้าออม เตานี้ก๋วยจั๊บ สองเตานี้ สุกี้ สุกี้สุกี้นี่ก๋วยจั๊บเสร็จแล้ว เออไม่ใส่หอมกระเทียมนี่กัน อันนี้ก๋วยจั๊บไม่ใส่หอมกระเทียม นี่สุกี้สี่สิบบาท ออเดอร์ไปส่ง
มันจะเป็นร้อนร้อนนอน
หางหมาโอ้หางหมาแห้งเน่านะ อุ้ยถึงหำกู แห้งนะ
ก็เอาจังไงคือว่าบอกวะ
<laughs> มันหด
หกแอะ
ปลาสะออนปะที กินอย่างน่าจ้า
บ่เห็น นี่นะมันแบบกดตลาดได้แอบมันมาอันหายำปรุง
ก็ยังเป็นคนไปขาย
เห็นแล้วใส่ใส่บ่หลาย
โอ้ยบ่ได้เป็นอ่าขึ้นยังก็วิว
บ่ได้สะเม็นเลยบ่
บ่ได้สะเม็นเลย
กูสาทายก็สิเบิดแล้วมันเบิดแล้วอันขอได้นะ
เอาบางพริกอันนั้นคือ
ตักน้ำซุปใส่เอาไป เอาเปล่าเนาะ
บ่ บ่
<laughs> โอ้อยากได้โอ้อยากได้
บ่เลย
อ่ากินอย่างน่าจ้า ปื๊ดสะออนความงาม
ก็จับจ้ะ
อ๋อคือว่าจ้าบ่จ้า
นั่นจ้ะ
โอ้ เป็นหยังก่ออันช่วงนี้อันขับถ่ายบ่ค่อยดีบ่ก็เลยมาร้านนี้
เมื่อกี้เข้าห้องน้ำนะ
เออ
ไทยบ่ออก
ถ่ายบ่
อืม ก็เลยชวนวิวว่าอยากดีท็อกซ์เลยมากินร้านนี้ก๋วยเตี๋ยว
กะ
คิดอย่างนะ
อ๋อยามแบบว่าย่ามแบบว่าขับถ่ายบ่ค่อยดีนี่ต้องแวะร้านนี้
แม่นกินยามใดขี้ออกยามนั้น
อืม แบบว่า แบบว่าบ่ทันถึงถึงกระเพาะนึกออกแล้ว
เอาแล้ว
ปวดแล้วนะเริ่มปวดบิดแล้ว
แม่นนี่นี่บ้านเครื่องถ้วยนั่นเริ่มแล้ว
เอ๊ะเนี่ยเริ่มปวดบิดแล้ว โอ้ยเนาะหมายถึงว่าบักพริกร้านนี้มันเผ็ดอืม
อืมเขาเอาของน้ำมาเห็ด
<laughs>
<laughs>
ห่านี่
นี่ตับนี่ก็จนจนไม่กินอ่ะ
เอา เอาความจริงมาเว้าเล่น
อุ๊ย <laughs> ขอโทษเด้อที่ต้องบอกตรงๆดิ
ร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว อืม
ใครอยากขี่ก็กินร้านนี้นะคะ
ใครแบบอยากดีท็อกซ์ลำไส้กับแวะมาผิดแล้วจ้า
นะ
แรงมากนะ ปวดโพสะออนความงามของสองคนนี้นะจ้า อืม เปเวอร์
บ่เชื่อถ่ายยามใดก็ขี้หายยามนั้นบ่ค่อยจะเชื่อ
ไผว่ามันเป็นน้ำกล้องแหละกูว่า
โทรศัพท์เครื่องใหม่ก็บ่มาถ่าย
คิดว่ามันเป็นน้ำกล้อง เครื่องไม่แห้งกี่ห้าย <laughs> เป็นไหนจังไห้ซึ่งขนาดนั้นเลยวะ
เชื่อต้นบ่โดดเขาจะได้คันใหม่
<laughs> ปวดโพเนาะ อาหาร
เพิ่นบ่อยากกินร้านเจ้าของญ้อนว่า
บ่ทันอยากขี่
ปวดหลักเลย
บ่ทันอยากขี่บ่ทันอยากดีท็อกซ์จ้าช่วงนี้คิดเพราะว่ากินแล้วมื้อวานก็ดีท็อกซ์ไปเรียบร้อย <laughs> อืมเว้นไว้จักมื้อสองมื้อแน่นะ
ยังบ่ได้เด้ว่ากินและขี้เจ้าของก็ขี้แต่ต้องกินแล้วก็ขี้อะนะ
เป็นหยัง ขี่อีหลี อีหลีเอาก็ยังว่าบ่ทันอยากขี่ก็เลยบ่กินนี่ไง เอออืมนั่นเองนั่นเองอยากขี่ ก็เลยต้องกิน อืม
แม่คือกัน
ต้องดีท็อกซ์แม่ แม่ก็กิน อันนี้เฮ็ดผิดกูว่าสิกินอยู่กูบ่ทันอยากเออ
บ่
มื้อนั้นเฮ็ดแต่เช้าๆสี่โมงแลงจังอะ
จังได้อัน
โอ้
อ่า
เออพอดี
กินอย่างนั้นจันเฮ็ดเกินอันออเดอร์หนึงบ่แล้วคืออันแบบว่าอัน
บ่มีไผเลย บ่มันอยู่ทางเรือน
เทิงเฮือนมั้งมันบ่สบายร้านนี้ลุกเป็นไฟอีกอะ
เอาก็จะ เนี่ยลองเถอะ
เอ้าคือแต่งตัวน่ารักแท้อ้อย
เอาสิเด้
หมุนดิ หมุนดิ หมุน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 
วิวิง
เอาเอาล่ะความดันสิขึ้น มาได้ใส่จ้า
น่าจะบ้านจ้า
อ๋อบ่จ้า
จ้า
คือสวยแท้จ้า
แต่คนสวยนะจ้าเบิ่งเวลาแน่
รถไปได้บ่เนาะจ้าบัดนี้เนาะ <laughs> รถเทศบาลมา
ไปทางใหม่ได้จ้ะ
เอาบ่จ้าเพิ่นมาซื้อก๋วยเตี๋ยว
บอก
แม่นโอ้ยเนาะ ส่วนบุคคลอยู่เด้อนี่
หาหาเรื่องเขาได้ดู ขับดูมัน
โอ้เสียมาพามาพี่บ่
มันเหลือใจได้
เหลือใจ
หลายคลิปแล้วได้นี่เฮาหนึ่งคิดค่าตัวเฮาจักบาท
ใจเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าตัวดอก
ก็จับมือละสวยกับพ่อ
อ่า สะออน
ความความมันเจ้าจอนเดียวเจ้า
<laughs> อ่าตั้งสติแล้วเอาไหม
ตอนที่เจ้าจะมาน่ะ
อืม
หมู่ข่อยนี่มันก็ได้หลายคลิปแล้ว
อืม
ลงอีกเป็นเดือน
แม่น
อีหลี เพราะฉะนั้นแล้ว
แบบว่า
เออสะออนความงาม
อ้วนย้อนมันนี่แหละ
จ้ะ
แสดงว่ามึงอยากดีท็อกซ์มึงมาร้านกูเมย
จริง อ้วนย้อนมึง
เอากินมื้อหนึงอันทายอยู่เป็นอาทิตย์
บัว
เออ
วันดาเศร้ากลับมาใหม่ได้อนี่เพราะว่ามันเบิดฤทธิ์
บอกมันเบิร์ดลิด <laughs> ก็เลยกลับมาโอ้ย <laughs> แม่กูแม่กูหัว
โอ้ย มือนี่เขาไทยบอก เขาจังหวะเขามา
มือนี่มันอยากทายมันก็เลยมาพี่
แมนอันนี้ก็
ลูกค้าคนอื่นตกใจเลยทาสู
ครบรอบอาทิตย์พอดีไง เบิดพอดี
อีหลีอย่าๆจนหัว
ก็เลยมาอัน
คิดไหมเด้อจิกำลังปรุงอยู่
โอ้
เพราะว่าสูตรนี่มันอยู่ได้อาทิตย์เดียวอะนะ
ป้าอยู่ได้เป็นอาทิตย์พุ่นบ่
โดนอยู่เด้อ อาทิตย์หนึ่งก็ได้
แต่ว่าดีเนี่ยเพราะคนอื่นกินมันอยู่ได้แค่มื้อเนาะ
ไปจับแล้วบ่เอ้ย อืมอันนี้เป็นอาทิตย์บ่
อืม
แมน
โอ้ปวดโพเนาะ
แต่ว่ากลับกันไม่ค่อยมันกินตอนนี้ออกตอนนี้ตอนนี้เนี่ย
เอา เอาบาป
บอมัน
เนื้อเปื่อยหมดนะคะ เหลือแต่เนื้อสดกับหมู เออ มันต้อง ลูกชิ้นก็หมดนะ ต้นหอมก็หมดเพราะว่าทำคว่ำ อันนี้เหรอวะ